ในที่สุดเราก็ได้หยุดอยู่บ้านสักทีโอ้โหหลังจากที่พาอีเจ๊ไปรีสอร์ทสุดหรูโอ้โหผีเยอะมาก เฮ้ย บอกว่า จี พี เอส พามาผิดโธ่ แม่งเอ้ยนึกว่าจะได้เที่ยวที่ไหนได้ต้องมาวิ่งหนีผีเอาล่ะดูช่องนี้แล้วกันช่องคิปเปอร์เอาล่ะ ฮึม หืมใครมาเคาะประตูวะเฮ้ย เฮ้ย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 ประตูจะพังไหมนะเฮ้ยเอาไปเปิดก็ได้ไข่หมาวะเนี่ยเฮ้ยเคาะแสลงเลยอ้าวเจ๊มีอะไรเออฉันขอยืมใช้คอมแกหน่อยนะฮะยืมใช้คอมผมใช่เร็วๆฉันรีบมากอ่าโอเคเจ๊ตามสบายขอบใจมาก อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมาเคาะประตูโอ้โหประตูจะพังเอา เฮ้ย เอาล่ะขอให้มันทันเถอะเฮ้ยมีอยู่สองใบพอดีเลยนั่นก็เหมาแล้วกันนี่แน่ เออเจ๊เจ๊ทำอะไรเนี่ยเออซื้อตั๋วคอนเสิร์ตฮะซื้อตั๋วคอนเสิร์ตใช่ ฉันอยากไปคอนเสิร์ตอ่ะฉันก็เลยต้องมาซื้อที่คอมแกน่ะเพราะว่ามันต้องใช้คอมในการซื้ออ่ะ แล้วเจ๊ ใช้อะไรซื้อเงินไงเดี๋ยวเจ๊ มันคลิกอัตโนมัติเลยใช่ไหมใช่มันคลิกอัตโนมัติเลยอ่ะไม่ต้องเสียตังค์ด้วยซ้ำอ่ะเจ๊นั่นเงินผมเอ้าเงินแกเหรอขอโทษโอ้โหเจ๊ แล้วเจ๊ซื้อไปกี่บาทเนี่ยพันหนึ่งฮะตั๋วบ้าเลยว่าพันหนึ่งเนี่ยเออมันใบละห้าร้อยอ่ะสองใบก็สองเอ้ย สองใบก็พันหนึ่งเดี๋ยวนะใบหนึ่งก็ห้าร้อยสองใบก็พันหนึ่งเจ๊ใบที่สองนี่ซื้อให้ใคร ซื้อให้แกไงฮะซื้อให้ผมใช่ ฉันเห็นว่าแกไม่มีอะไรทำก็เลยจะชวนแกไปด้วยโอ้โหเจ๊ขอบใจมากครับแต่ทีหลังไม่ต้องโอ้โห หมดไปพันหนึ่ง ซื้อตั๋วให้ผมใช่เป็นวงเกาหลีสุดดังเลยนะวงเกาหลีหรือวงเขมรเจ๊เกาหลีสิวะใครจะไปชอบพันนั้นโอ้โห เจ๊เงินผมอุตส่าห์จะเก็บไว้เติมเกมเจ๊เอาไปซื้อตั๋วหมดเลยเหรอใช่ขอโทษนะแล้วจะลดค่าเช่าให้แล้วกันโอ้โหเจ๊เอ้ยเข่าสุดเลยเงินเก็บมาทั้งปีเอาไปซื้อตั๋วโอ้โห เออไม่ต้องเศร้านะเดี๋ยวฉันพาไปเองเจ๊จะมีหน้ามาพูดอีกเหรอ ถามเลยเธอเจ๊ไอ้วงเกาหลีที่เจ๊ว่าเนี่ยมันอยู่ไหนเอออยู่กรุงเทพกรุงเทพเลยเหรอเจ๊ใช่ โอ้โหแล้วต้องนั่งอะไรไปเนี่ยรถไฟ รถไฟใช่ โอ้โหรถไฟฟ้าเหรอไม่รถไฟนั่งรางนี่แหละ โอ้โหเจ๊ ผมไม่อยากไปผมอยากอยู่บ้าน คราวที่แล้วเจ๊ก็พาผมไปเจอผีเนี่ยโอ้โหแทบไม่ได้นอน ก็ขอโทษ จี พี เอส มันพามาผิด พามาผิดเหรอเจ๊หรือ จี พี เอส ที่พามาผิดกันแน่เออขอโทษแล้วกันล่ะ โอ้โห อ่ะคราวนี้ไปเจอผีใช่ไหมเจ๊ไม่เจอไม่เจอแน่ใจแน่ โอเคเจ๊ แล้วต้องไปกี่โมงเนี่ยไปตอนเย็นตอนเย็นเลยเหรอเจ๊ใช่เพราะว่าคอนเสิร์ตมันจัดตอนเย็นอะ โอ้โห เอาเถอะเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมตัวแล้วกันนะส่วนแกก็นั่งรอตอนเย็นแล้วกัน โอ้โหเจ๊ เอาล่ะฉันไปก่อนละบ๊ายบาย โอ้โหประตูก็ไม่ปิดให้ด้วยเฮ้ยเจ๊ฝากไว้ก่อนเถอะมึงเฮ้ยแม่งมาใช้เงินกูซื้อตั๋วตั๋วบ้าเลยวะใบละห้าร้อยสองใบพันหนึ่งโอ้โห แม่งเอ้ยอุตส่าห์จะได้หยุดอยู่บ้านแม่งต้องพาเจ๊ไปคอนเสิร์ตเกาหลีโอ้โห เอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ยอะนอนรอแล้วกันโอ้ ไม่อยากไปก็ต้องไปอ่ะเพราะมันใช้เงินเราซื้อไปแล้วอ่ะโอ้โหเสียดายตังค์ชิบหายเลย เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธเฮ้อได้เวลาไปแล้วฮะได้เวลาแล้วเหรอเจ๊ใช่รีบตื่นซะเออไม่ได้เจ๊อุ้ยใครเนี่ยฉันเองเฮ้ยหายากแน่ๆที่เจ๊เปลี่ยนชุดเนี่ยปกติเห็นเจ๊ใส่แต่ชุดเมดเออเอาเถอะหน้า แล้วแกแต่งตัวอะไรของแกเนี่ยเอาก็ผมอยากเปลี่ยนมั่งอ่ะ โอ้ยแป๊บนึงนะเจ๊ขอล็อกบ้านก่อนชึบชึบชึบ โอ้โหโคตรแปลกตาเลย แม่งเจ๊เปลี่ยนชุดก็เอาเถอะนะรีบไปเถอะ แล้วทางไหนอะเจ๊ทางนั้นเลยทางรถไฟอะแต่มันอีกแยกอีกสายหนึ่งอะ โอ้โหหายากแล้วเนี่ยที่เจ๊เปลี่ยนชุดเนี่ยก็เออสิ เฮ้ย แหมพูดซะฉันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะแกเนี่ยก็มันหายากนี่นะเจ๊ แล้วแกใส่อะไรที่ทออะไรที่ข้อมืออะอ๋อทองเจ๊ฮะที่แกมีตังค์ซื้อทองเหรอเปล่าเจ๊ทองปลอมอะ เจ๊ถามเลยเถอะอะไรมันมีคันเดียวอีกแล้วเหรอใช่มีคันเดียวโอ้โห อย่าบอกแล้วเจ๊ต้องซ้อนท้ายผมเนี่ยใช่ฉันต้องซ้อนท้ายแกเอาขึ้นมาเจ๊โอเค ไปเลยนะ ไปเลยเจ๊ เฮ้ย แล้วคอนเสิร์ตนี่ไกลไหมเนี่ยก็ไม่ไกลหรอกนะเพราะว่ารถรางนี้มันเร็วอยู่อะโอเคเจ๊โอ้โหรถนี้มันสุดยอดจริงๆวิ่งทะลุป่าได้ด้วยเออ เฮ้ยเฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊รถไฟขวางอะรถไฟขวางเหรอโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงชุบชุบหยุดหยุดหยุด โอเคกลับมาได้แล้วโอ้โหใครมาจอดรถไฟขวางวะน่ะ เฮ้ย เจ๊ถามไปเถอะไม่นั่งรถไฟฟ้าไปอ่ะมันไม่ถึงอ่ะฮะนี่ไงใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เออเจ๊นี่มันอะไรอ่ะคุกไงฮะคุกเหรอเจ๊ใช่ โอ้โหสุดยอดเลย เฮ้ยระวังหัวโอ้โหเกือบถ้าเจ๊ไม่บอกที่ผมหัวโนแล้วเนี่ยเออ เออนั่นไงตรงต้นซากุระน่ะ เฮ้ยอะชึบโดดลงฮึบ โอ้โหนี่กระโดดลงเลยเหรอกระโดดลงเลยเจ๊ เฮ้ยไม่กลัวตายหรือยังไงโอ้โหเจ๊นำไปเลยโอโอเค อ่าตรงไปเลยนะตรงไปเลยเหรอโอ้โห มันหรูกว่าที่ไปรีสอร์ทเจ๊อีกโอ้โห เจ๊คนเยอะมากเลยอ่ะก็แง่ละวงนี้มันดังโอ้โห แล้วผมต้องซื้อตั๋วไหมเนี่ยไม่ต้องซื้อตั๋วผ่านออนไลน์แล้วอ๋อถ้าฉันไม่ซื้อนี่มันหมดเลยนะเอิร์ธโอเคเจ๊นั่นเจ๊ เออสวัสดีครับคุณลูกค้า นี่คุณลูกค้ามีตั๋วไหมครับ มีค่ะ แล้วมากี่ท่านเหรอครับ มาสองคนค่ะ อ๋อครับ เชิญเลยครับ นี่ค่ะตั๋ว ครับ ขอให้ดูสนุกนะครับ ค่ะ คุณเลเอิร์ธเข้าไป